พี่น้องชนเผ่าหลายหมู่บ้านในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการขับรถระยะทางไกลถึง170 กิโลเมตรนะครับเพื่อมีการรวบรวมข้าวสารกว่า 3 ตันรวมถึงพืชผลทางการเกษตรนะครับจำนวนกว่า 5 ตันเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ครับ นายพนะเซียวงโสธิไกรผู้นำจิตวิญญาณชนเผ่าปากากยอพร้อมทั้งพี่น้องชนเผ่าในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการรวบรวมข้าวสารในหลายหมู่บ้านบรรจุถุงขนาด 5 กิโลกรัมจำนวน 653 ถุงหรือว่ากว่า 3,265 กิโลกรัมครับพร้อมกับพืชผลทางการเกษตรทั้งขนุนหัวปลีมะเขือเทศหยวกกล้วยแตงกวารวมน้ำหนักกว่า 5 ตันนะครับนำใส่รถแล้วก็เดินทางจากหมู่บ้านในอำเภออมก๋อยบนดอยสูงระยะทางกว่า 170 กิโลเมตรนำมามอบให้กับพี่น้องชาวเมืองเชียงใหม่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละด้านหน้ามณฑลทหารบกที่ 33 ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับซึ่งได้ร่วมกับพลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ที่ได้นำข้าวกล่องกว่า 700 กล่องมามอบให้กับพี่น้องชาวเมืองที่ตกงานแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่มายืนเข้าแถวยาวเลยนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารสารวัตรทหารมาคอยจัดระเบียบในการเว้นระยะห่างแล้วก็มีพยาบาลทหารมาคอยวัดไข้แจกเจลล้างมือแล้วก็นำหน้ากากผ้า ก่อนที่จะมีการรับมอบสิ่งของข้าวกล่องนะครับทางนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนโดยพี่น้องชนเผ่าปากากยอบนดอยสูงก็ขอมีส่วนร่วมในการแสดงความน้ำใจนะครับ พร้อมทั้งจะร่วมกันผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันครับ